ถึงแล้ว ชายสมัยคาเฟ่ ได้เลยนะคะ เดินลงมาได้เลย ไปเลย เข้าไป อันเลี้ยวเข้าไปเลยลูก อยู่นี่เลย การ์ด แตงโม แตงโมปั่นเนาะ ปั่นปั่นปั่นเนาะ <laughs> โฟโต้อยากกินอะไรลูก โฟโต้อยากกินอะไร อยากกินอะไรโฟโต้ คิดอยู่ แปวคิดนานนะ ยัง
เอาบอกม้าที่เอาอะไร
เอาอะไรครับ
หมาม้าจะไปเอาให้เอาอะไร
แตงโม
ฮะ
รอก่อนสิลูก
พี่เขาปั่นอยู่พี่เขาไปปั่นปั่นอยู่
เย็นไหม <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อู้ ฮ่า <laughs> เย็น ไปไปเดินดีๆเดินดีๆ ไปเลยโฟกัส โห <laughs> เออ ห้ามทำของหล่นนะแทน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  ไป เออวิวด้านบน มี จะลงไปเล่นชิงช้า นิดนึงก็ดี ชิงช้ายักษ์ วู้ โฟกัสทำอะไรครับ เล่นชิงช้าอ๋อหอ ไหวเหรอ ดูสิ
ปะโตปะปะปะมาปะจี
เออ
ปะโตปะโตปะจี
เออ ไปขี่กัน อ่าขวดละสิบบาท เห็นอาหารปลาไม่ได้เลยโฟกัสระวังนะ อ่าอยู่กับป๊าป๊าเลยระวังนะ บายอ่ะโฟโต้โยนให้อาหารปลาไป อ่าโยนไป
คนละสามครับ
บายบาย